ก็สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านนะครับ นี่ก็จะพามาชมนะครับ ไม้ที่เสียบไว้ อันนี้เป็น ฝรั่ง หงเปาซื้อนะครับ เป็นไส้แดงนะครับ เสียบกับต่อของฝรั่งขี้นกนะครับ จากหลายๆคลิปที่ทำคลิปเรียวลงไปนะครับ เพื่อนๆก็ถามถึงผลงานนะครับว่า ล่าสุดเป็นยังไง ตอนนี้ก็เริ่มติดดอกแล้วนะครับนี่ครับผลเสียบนะครับ รอยเสียบนะครับ รอยแผลนะครับ ดูนะครับ ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ ในกินลูกเร็วครับ ถ้าต้นเสียบนะครับ นี่ออกดอกแล้วนะครับสองช่อ อันนี้เป็นเป่า หงนะครับ หงเป่าซื้อนะครับ เป็นฝรั่งไส้แดงที่มีราคาค่อนข้างแรงนะครับ กิโลละร้อยกว่าบาทเลยนะครับ ขึ้นห้าง ก็ซื้อกิ่งกรมาครับ ซื้อกิ่งตอนมาแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการเสียบไว้นะครับ เพราะว่าจะได้หลายต้นนะครับ ถ้าเราเราตอนก็ช้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นนะครับ ต้นหนึ่ง มาชมต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ งามเลยครับ จะใช้แบบธรรมชาตินะครับก็คือ เชือกกล้วยนะครับ มามัดไว้กันเวลาลมแรงมันจะ ทำให้ กิ่งพันธุ์เราสายอย่างเงี้ยแล้วก็หลุดออกได้นะครับ เพราะว่าแผลยังไม่สนิท อันนี้ก็เป็น ไส้แดงเหมือนกันนะครับ เนี่ยกำลังแตกช่องามเลยนะครับ ก็ระยะเวลาประมาณ น่าจะเข้า เดือนกว่าสองเดือนนะครับ ติดถ้าติดแล้วเขาจะพุ่งเลยนะครับ เพราะว่า ลำต้นเขาเนี่ย มีความแข็งแรงนะครับ หากินเก่งนะครับ เป็นลำต้นของ ขี้นกนะครับ เพาะเมล็ดแล้วก็เรามาปลูกไว้ก่อนนะครับ สักปีสองปีให้ต้นมันสมบูรณ์ก่อนค่อยมาเสียบนะครับ มันจะได้ โตเร็วนะครับ ยอดพันธุ์เราจะได้โตเร็วนะครับ เนี่ย ใบเขาจะต่างกับฝรั่งทั่วไปนะครับ ใบเขาจะออกแบบกลมๆนะครับ กลมๆมนๆไม่ค่อยไม่ค่อยมีเหลี่ยมเหมือนพวกกิมจูพวก ขี้นกนะครับ อันนี้เป็น หงเป่าซื้อนะครับ เป็นไส้แดงนะครับ ก็ไม่ยังไม่ได้ทานผลนะครับ เพราะว่าซื้อกิ่งตอนมาอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็มาขยายพันธุ์ด้วยการตัดกิ่งตัดตามาเสียบไว้นะครับ เนี่ยนะครับ ช่วงที่ซื้อมาก็ราคาค่อนข้างแรงนะครับ เขาเล่นกันอยู่กิ่งตอนประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยนะครับ แล้วแต่แล้วแต่เจ้าเขาขายกันนะครับ ถ้าเป็นกิ่งตอนนะครับ แต่ถ้าต้นเสียบเนี่ยจะเป็นอีกราคาหนึ่งเพราะว่า ต้นเสียบหรือต้นทาบเนี่ยมันจะทำยากกว่าพวกตอนนะครับ แล้วก็มี อายุที่ค่อนข้างจะยืนกว่า เพราะว่าเขามีรากแก้วนะครับ นะครับ เนี่ยดูนะลำต้นเขา ก็จะเป็นรากแบบนี้ออกมานะครับ และข้างล่างเป็นรากแก้วนะครับรากฝอยออกมาข้างๆนะครับ เขาจะทนโรคทนพวก แล้งฝนได้ดีกว่ากิ่งตอนนะครับ ถ้าเป็น กิ่งเสียบนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่รับชม